สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว AIS Fiber ทรี ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำช่องทางการชำระค่าบริการที่สะดวกรวดเร็ว และสิทธิพิเศษต่างๆ จาก AIS Fiber ทรี ครับ
เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน myAIS ก็เริ่มทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดแอป myAIS ได้ผ่าน App Store Google Play และสำหรับตัวเครื่องหัวเว่ยสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านแอป Gallery ค่ะ จากนั้นเปิดแอป myAIS ลงทะเบียนและล็อกอินด้วยหมายเลขอินเทอร์เน็ต AIS Fiber ทรี ที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข แปดแปด เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน myAIS และเลือกทำรายการต่างๆได้แล้วค่ะ
แอปพลิเคชัน myAIS สามารถชำระค่าบริการได้ทั้ง AIS Fiber ทรี AIS รายเดือน และ AIS One Two Call รวมถึงบิลค่าบริการอื่น ๆ อีกมากมายครับ สมัครแพ็กเกจเสริม ความบันเทิง สตรีมมิ่งอื่น ๆ เช็คยอดการใช้งาน ก็สามารถตรวจสอบได้ทันที อีกทั้งยังมีเมนูสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า AIS Fiber ทรี คนพิเศษ สัมผัสความพิเศษได้ทุกวันด้วยสิทธิพิเศษประจำเดือน สะสมและแลกคะแนน AIS Point กับดีลรู้ใจที่คัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ และหากเกิดปัญหาการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้าน AIS Fiber ทรี หรือ AIS Playbox คุณสามารถแจ้งปัญหาการใช้งาน และแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองผ่าน myAIS ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ด้วยวิธีง่ายๆ เพียงล็อกอินด้วยหมายเลขอินเทอร์เน็ตบ้าน หรือเบอร์ที่ใช้ในการติดต่อกับ AIS Fiber ทรี จากนั้นกดที่ไอคอนเน็ตบ้าน หากไม่พบไอคอนดังกล่าว ให้เลือกที่ไอคอนเพิ่มเติม แล้วเลือกที่เน็ตบ้านครับ จากนั้นกดแจ้งติดตามปัญหา เน็ตบ้าน Playbox และทำตามขั้นตอน ผ่านระบบตรวจสอบปัญหาอัจฉริยะ เพียงเท่านี้ก็สามารถแจ้งปัญหาการใช้งาน และตรวจสอบติดตามปัญหาการใช้งานที่แจ้งไว้ ได้ง่ายและสะดวกทันใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
และหลังจากปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว ลูกค้าจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอป myAIS ค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอป myAIS ไว้เป็นผู้ช่วยคนสำคัญของคุณกันนะคะ
ขอขอบคุณที่ไว้วางใจในบริการของ AIS Fiber ทรี